โอ้
เอาตัวไหนล่ะลูก เอาสักตัวหนึ่งเนาะ
มันกระโดดสูงจัง มันกัดกันเหรอ
อ่ะจับตรงหัว จับแน่นๆอย่าบีบแรงหนูหัวแตก <laughs> นี่กุ้งเยอะเลยเห็นไหม
จะจับไหวนะเนี่ย
มือไว้อย่างนี้ลูก มาเบิ้ล
โอ้
ใส่มือไว้อย่างเงี้ยแบมือข้างโน้นไม่ใช่ไม่ต้องไปบีบเขา
อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่ลูก โอเค
อันนี้ก็เลี้ยงมาเอง
ครับวันนี้เราก็จะไป เรียนรู้นะครับ คนที่เขาทำเป็นอาชีพอยู่แล้วนะครับ ที่ อุบลเราก็มีนะครับเป็นฟาร์มกุ้งฝอยกับหอยจุ๊บนะครับ นี่ผมเตรียมบ่อไว้ หลายวันแล้วนะครับ ก็ ปรับ ตรงนี้มีสาหร่ายหางกระรอกแล้วก็ ลงเป็นน้ำวนไว้นะครับ เพราะว่าเอามาลองล็อตแรกนี่เอาเป็น ให้น้องหามาให้นะครับน่าจะเป็นกุ้งตลาดคืออยากจะลองเรียนรู้ดูนะครับมันก็ ไม่รอดนะครับเรียบร้อย วันนี้เราก็เลยจะ ไปเอาความรู้จริงๆนะครับที่ฟาร์มกุ้งนะครับที่บุญทลิกนะครับที่อุบลนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นบ่อที่เตรียมไว้สำหรับ ลงกุ้งฝอยเป็นการทดลองนะครับก็ อาจจะมี เห็นว่ามันอยู่ด้วยกันได้นะครับเราจะเอา มาลอง อาจจะมีหอยจุ๊บด้วยนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยด้านข้างผมก็จะมีที่ทำไว้นะครับ ก็จะเป็น บ่อใกล้ๆนี่ก็จะเป็นปลานิลกับปลาทับทิมนะครับ เราจะเอาตัวเขาให้ดูเพิ่ง2 สัปดาห์นะครับ ลงตอนช่วงปีใหม่ แล้วก็ขยับไปก็จะเป็นบิ๊กอุยนะครับ2 บ่อบ่อแรกสีดำยาวตรงโน้นนะครับ400 กว่าตัว ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ อากาศหนาวจะเป็นอุปสรรคนิดนึงนะครับ จะมี ไอตัวเล็กบางตัวไม่รอดนะครับถ้าปลานิลกับปลาทับทิมก็ 3-4 ตัว ตอนนี้ก็ดู สดชื่นดีนะครับ นะครับ อยู่ระหว่างทางนะครับ ใกล้ถึงแล้วประมาณ10 กิโลนะครับบุญทลิกอุบลนะครับ ไปหาพี่ชูนะครับสวนสะออนนะครับ ทำฟาร์มกุ้งฝอยแล้วก็หอยจุ๊บนะครับเริ่มเข้า เส้นทางที่เต็มไปด้วยต้นไม้แล้วนะครับแมวกับหมาก็ยังนอนหลับสบายอยู่ ไปลงใน
กุ้งแบบไหน
เพราะว่า
หนีหนาว
กุ้งนี้แหละ
นะครับ
มีทั้งกุ้งรวมแล้วก็นู่นจะให้ดูกุ้งพ่อแม่พันธุ์ที่พี่เอาไปลง
พี่เบิ้ลเข้าไปดูครับ วันนี้พี่เบิ้ลมา
มีกุ้งเล็กไหมหนูเห็นกุ้งไหมนี่ นี่กุ้งในบ่อนี่ก็มี
เรียนรู้การเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ
เห็นไหม เห็นอันนั้นไม่มีกุ้งแล้วคุณนู่นอยู่นี่
<laughs> กุ้งพ่อแม่พันธุ์พี่เบิ้ลเดินไปพี่เบิ้ลเดินไปพ่อจะถ่ายไว้ให้
มันหนาว 13 องศาเมียเข้าไปสิ มันหนาว13ไอ้หนาว13องศาพี่ก็เลยเอามันลงกระชังน้ำหมดน้ำมันจะอุ่นกว่า
ไม่มีครับ
เดี๋ยวเข้าไป
อันนี้ก็ แค่บ่อไว้ให้มันฆ่าด่างก่อน
พี่เบิ้ลเห็นกุ้งไหมลูก
อ๋ออันนี้คือบ่อใหม่ใช่ไหมครับ
บ่อใหม่
เนี่ย
บ่อมันจะมีวงบ่อมันมีเลี้ยงสองแบบแบบเลี้ยงแบบไม่ต้องปูผ้าพลาสติกเราต้องแช่บ่อก่อน
ครับ
ครับ
ให้มันหายด่างหายกรดก่อนเป็น 15 วัน
ครับ
7 วันอย่างน้อยถ้าเป็นบ่อใหม่นะ15 วันเลย แค่ต้นกล้วยนี่แหละ
แต่ใส่ตรงนี้ก็ไม่ต้องแช่เนาะพี่เนาะ
แล้วก็เอาน้ำออก แต่ถ้าใครอยากเลี้ยงเร็วเอานี่ลงเลย <laughs> ก็เลี้ยงได้เลย
จบเลย
ว่าแต่
เห็นกุ้งไหมคะ
แค่15 วันเลย
เห็นกุ้งไหมคะ ฮะ
แค่15 วันเลย
15 วันถ้าบ่อใหม่ดีที่สุด
มันแอบลีลาบแบบบุก
มันอยู่ในนี้มันอยู่ข้างใต้เต็มเลย
เหรอลูกเห็นไหม อ๋อนี่ไงมันเกาะอยู่
มันเกาะนี่ไงนี่ไงกุ้งเต็มเลย
น้องไปเอามาให้ผมตอนแรกผมก็ลองแล้วพี่รอบนึง ตายเกลี้ยงเลย
ไปเอาที่ไหนอะ
ผมว่าน่าจะมาจากตลาด <laughs> แต่ว่าตอนเอามามันก็เป็นดิ้งดองดิ้งดอง
<laughs> ไม่ตลาดมันเป็นกุ้งตัวเล็กมันไม่แข็งแรงเหมือนกุ้งพ่อแม่พันธุ์
ครับ อู้ตัวโตนะนี่ ครับ เขียวๆนี่คือไข่มันใช่ไหมครับ
อันนี้คือไข่ที่หัว
สีฝุ่นซูมดูไข่มัน
นี่คือกุ้งไข่อ่ะจับที่หนวดจับกุ้งต้องจับที่หนวด
นวลใช่ไหมอ๋อ
จับตรงหนวดอย่างนี้
นี่
มันคือไข่ที่หัวสักพักมันจะดีดไปที่ท้อง
โอ้ มันก็จะเหมือนเรือนแขกมาครับ
พอมันอยู่ที่ท้องอีกอาทิตย์เดียวมันจะออกลูก
ครับโอ
มันมีไข่สองระยะ
้ อาทิตย์เดียวเองเหรอพี่
อาทิตย์เดียวถ้าไข่ที่ท้องนะ
ทีนี้
ยังไงว่า
เขาบอกว่าถ้ามันอยู่มันก็อาจจะโดนตัวอื่นกินใช่ไหมครับ
ต่าง
มันก็มีกินมั่งแต่มันก็เหลือรอดเยอะ
ครับแต่ว่าถ้าเกิดเรารวม
ถ้า แม็กเข้าไปแล้วก็ตวัดออกมาตัวนี้ต้องให้มันเตี้ยนะต้องให้มันต่ำอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยหัวเนี่ย ดูดที่ตะกอนปืดปืดปืด แต่ว่าตอนท้ายนี่คุณต้องเอาผ้าแหยกมาลองนะ
ครับ
เพราะว่ารูมันใหญ่ลูก
กลัวตัวเล็ก
แล้วกุ้ง
กลัวตัวเล็กกุ้งมันออกอ๋อ
กุ้งมันจะออกไป ถ้าเราผ้าแหยกมาลองทางนี้เราก็เก็บเข้ามาได้
ครับ
ครับ
ไม่งั้นมันก็ไหลไปกับน้ำเนี่ยเราก็ใช้แค่นี้
ครับ
เราดูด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 ไปให้ทั่ว
อ๋อแค่นั้นพอแล้วส่วนหนึ่งเราอาจจะเติมน้ำเพื่อ
พอเราดูดออกไปเท่าไหร่เราก็กะอ๋อเราน้ำมันแบ่งเราก็เพิ่มน้ำเข้ามา
ก็คือน้ำเท่านั้น
เท่านั้น
ประมาณนี้
เท่านั้น
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนทั้งบ่อกุ้งมันจะเมาแล้วมันจะตายเยอะ
ครับ
แต่ถ้าทำนี้ไม่มีกุ้งตาย แล้วมันก็ชอบด้วยเปลี่ยนน้ำให้มันอ่ะ
เนี่ยตรงนี้มันสี
ครับ
พี่จะเปลี่ยนประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ10
แดง
วันอ่ะเปลี่ยนทีนึง
10 วันโอเค
เราก็ดูถ้ามันมีตะกอนเยอะ บางทีมันลอกคราบนะ
มันต้องข้ามไปถึง
ลอกคราบมันก็จะเห็นเปลือกของมันแต่ใสๆนอนอยู่
ลอกคราบแล้วตัวมันจะโตขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ลอกคราบคือกุ้งเรากินอาหารดีมันก็โตขึ้น
ดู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 ป้าช้อนให้ดูเดินเข้าไปเดินเข้าไปดู
ดูลูกดีๆนะมันชอบไปแอบโค้งไปโค้งมาหัวทิ่มไปในบ่อนะ
ดูสิเห็นไหม
กุ้งเยอะลูกตรงนี้ เอาตัวไหนล่ะลูก เอาสักตัวหนึ่งเนาะ
มันกระโดดอยู่แต่ มันกัดกันครับ
จับตรงหัว จับแน่นๆอย่าบีบแดงหนูหัวแตก <laughs> นี่กุ้งเยอะเลย
เออ จะ
ใส่
เห็นไหม
จับบ่อยนะเนี่ย
มือไว้อย่างนี้ลูก มาเบิ้ลมาใส่
โอ้
มือไว้อย่างเงี้ยแบมือข้างโน้นไม่ใช่ไม่ต้องไปบีบเขา
อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่ลูก
อันนี้ก็อย่างนี้ใกล้พ่อแม่พันธุ์แล้วเนี่ย
โอเค ครับ
นี่เป็นตัวผู้นะ ตัวผู้มันจะหัวสีเหลือง
ดูยังไงฮะ
หนวดมันจะยาวมันผอมแล้วก็หัวมันจะเป็นไข่สีเหลืองเหลือง
ครับพี่เปิ้ลมาดูบ่อหอยด้วย
นี่แหละพ่อหาหอย เห็นไหมบอก
ครับ
ตัวใหญ่เนาะ
อ๋อ
ซูมให้เพื่อนๆดูนะครับท่านผู้ชม ทุกคนจะเห็น
มันคืออะไรครับ
หอยนะครับนี่ หอยทากเขาเรียกว่า
ไม่ใช่หอยจุ๊บ หอยจุ๊บหอยขมครับ ครับจะเป็นภาพของ ฟาร์มสวนสะออนนะครับ ลมเย็นมาก พี่จะบอกตลาดกุ้งไม่พอจะลงนานะครับตรงนี้
อาหารค่อยไปเอามาเอาไปเลย
ปีหน้านะครับ เอาพร้อมกันก็ได้ครับพี่เอาพร้อมกันก็ได้ครับ
ไม่เอาเนาะ
ทีเดียวครับ
ไม่เอาเอาไป
ครับ
แล้วก็เวลาได้อาหารไปคุณก็ไปเทใส่ขวดนะ
ใส่ขวดเหมือนเมื่อกี้นะครับ
เทใส่ขวดน้ำปิดฝาแน่นๆเพราะว่ากลิ่นมันจะหอมไง
ขออนุญาตพี่ชูครับ กล่าวคำเอาไปกล่าวคำเย็นนิดหน่อยขอบคุณ
แล้วมาป้าจะพา
มาเบิ้ลเริ่มยาวแล้วนะครับไม่ใช่มาดูกุ้งดูหอยแล้วนะครับ จะมาจับไก่ไข่แล้วนะครับ
นั่นลูกเจี๊ยบไก่เนื้อลูก นี่ไก่ไข่
โอ้โห มาเบิ้ลลุกถึงร่างไก่ไข่ ป้าชูแล้วครับ เฮ็ดมันหมดไปโลดเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงโก ขุดมันลงไปโลดบ่อหอยบ่อกุ้งบ่อปลาบ่อโก